สวัสดีค่ะ บูมมิ่งจาก LUSH ICONSIAM ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาแนะนำสินค้าวันตรุษจีนนะคะของเราปีนี้ค่ะ ซึ่งสินค้าวันตรุษจีนของเราจะขายวันที่ แปด มกราคมปีนี้นะคะ bath bomb น้องเสือตัวนี้ชื่อ Lucky Tiger ค่ะ เป็น bath bomb ตัวใหม่สำหรับวันตรุษจีนปีนี้ ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับกลิ่นคาม่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมคาม่าสบู่คาม่าหรือว่า shower gel กลิ่น Good Karma Everybody Needs Some นะคะ น่าจะชอบกลิ่นนี้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมที่คล้ายคลึงกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dark Sumatra Patchouli หรือว่าจะเป็น Brazilian Orange Oil ค่ะ แช่น้ำกับน้องเสือตัวนี้จะได้โชคดีต้อนรับวันตรุษจีนนะคะ นอกจาก bath bomb น้องเสือสุดน่ารัก Lucky Tiger แล้ว เรายังมีสินค้าอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของวันตรุษจีนนะคะ นั่นก็คือผ้า knot wrap ค่ะ ผ้า knot wrap ชื่อว่า Luna New Year ค่ะ ผ้า knot wrap ของเราคือผ้าอเนกประสงค์ค่ะ สามารถเอาไปห่อของได้หลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ห่อเป็นของขวัญวันตรุษจีนได้ ให้เฮงๆ ปังๆ กันทั่วหน้าด้วยค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ วันตรุษจีนปีนี้ขอให้ลัชชี่ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย รวย รวย เย้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe YouTube Channel ของเราช่อง LUSH Thailand Official ด้วยนะคะ